Dtricz Studio สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ประวัติสัตว์โลก เรื่องราวของสัตว์มหัศจรรย์จากทั่วทุกมุมโลก ทั้งที่ยังมีชีวิตอยู่และสูญพันธุ์ไปแล้ว วันนี้เราจะพาคุณย้อนเวลาไปรู้จักกับสิ่งมีชีวิตที่น่าทึ่งที่สุดของโลกใบนี้ วันนี้เรามารู้จักกับนกโดโด คือนกที่บินไม่ได้ มันอาศัยอยู่ที่เกาะมอริเชียสในมหาสมุทรอินเดีย รูปร่างตัวนุ้ย น่ารัก ขี้สงบ เพราะไม่เคยมีศัตรูธรรมชาติ มันจึงไม่กลัวมนุษย์เลยแม้แต่น้อย เมื่อมนุษย์เดินทางมาถึง มันจึงตกเป็นเหยื่อของการล่า ทั้งจากคนและสัตว์ต่างถิ่นที่มนุษย์นำมาด้วย เช่น หนู สุนัขและหมู มีเวลาเพียงไม่ถึงร้อยปีหลังจากค้นพบ นกโดโดก็สูญพันธุ์ไปอย่างสิ้นเชิง ทุกวันนี้มันกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งการสูญพันธุ์ นี่คือประวัติสัตว์โลกตอนนกโดโด